ศูนย์วิทยุอาสากู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือตราด เขตเกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด ได้รับแจ้งเหตุมีผู้จมน้ำหมดสติ ที่บริเวณหาดทรายขาวหมู่ที่ สี่ ตำบลเกาะช้าง หลังได้รับแจ้งจึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลเกาะช้าง อินเตอร์ และรถฉุกเฉิน ในที่เกิดเหตุพบชายสูงอายุหนึ่งราย สภาพนอนหมดสติบนชายหาด มีพลเมืองดีกำลังช่วยปฐมพยาบาลในเบื้องต้นอยู่ ทราบชื่อต่อมาคือนายมัญญาจันเดิม หรือลุงแฉะ อายุ หกสิบห้า ปี เป็นเจ้าของโรงแรมคุกกี้รีสอร์ทเกาะช้าง จากข้อมูลพบว่าก่อนเกิดเหตุคุณลุงแฉะได้ใช้อุปกรณ์ในการเดินสายเคย ตามวิถีชาวบ้านดั้งเดิมบริเวณชายหาด เพื่อนำเคยไปทำกะปิ ซึ่งเป็นช่วงที่สภาพอากาศทั่วไปของหาดเกาะช้างจะมีคลื่นเล็กน้อย แนวชายหาดจะมีฝูงเคยชุกชุม สำหรับสาเหตุในเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าในขณะที่ลุงแฉะกำลังใช้อุปกรณ์เดินสายเคยอยู่ในทะเล ตามแนวชายหาดอยู่นั้น ซึ่งอาจจะเกิดอาการเหนื่อยจากการเดินสายเคยไปมาจำนวนหลายรอบ และเกิดอาการวูบเป็นลมหน้ามืดและล้มลงในทะเล ส่งผลให้จมน้ำทะเล เจ้าหน้าที่กู้ชีพและอาสากู้ภัย ได้ใช้อุปกรณ์ในการทำ ซี พี อาร์ เร่งช่วยเหลือในที่เกิดเหตุนานกว่า สิบ นาที แต่ชีพจรของลุงแฉะก็ยังไม่ตอบสนอง จึงได้นำตัวขึ้นรถฉุกเฉินไปยังโรงพยาบาลเกาะช้างอินเตอร์ และส่งต่อไปยังสถานพยาบาลในตัวเมืองตราด ซึ่งขณะที่ส่งตัวข้ามฝั่ง ชีพจรของลุงแฉะก็ยังไม่ตอบสนอง โดยแพทย์ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา โดยมีคนในครอบครัวและญาติพี่น้องคอยเฝ้าติดตามอาการของลุงแฉะอย่างใกล้ชิด ทุกคนได้แต่พากันภาวนาขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น